สวัสดีครับ หายไปนานกว่า หนึ่ง เดือนนะครับแอดไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ ช่วงนี้งานเยอะนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีข่าวนะครับ ข่าวแล้วก็วิธีการเช็คเครื่องของเรานะครับ ว่าลง Windows สิบเอ็ด ได้ไหมนะครับ ข่าวก็คือ Windows สิบเอ็ด สอง สี่ เอช สอง นะครับ จะปล่อยวันไหนนะครับ ตามแหล่งข่าวนะครับ เขาบอกว่าจะปล่อยในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับ ก็คือประมาณช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ระบุวันชัดเจนว่าจะมาตอนไหนนะครับ แต่ว่าแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับ Microsoft ก็บอกว่าจะปล่อยประมาณกันยาหรือตุลานะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันก็ไม่ค่อยพลาดนะครับ ประมาณช่วงนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวจะแจ้งข่าวอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ Windows สิบเอ็ด สอง สี่ เอช สอง นะครับ มันจะเพิ่มเพิ่มความต้องการของระบบเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับ เครื่องของเราต้องมี Secure Boot นะครับ มี ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ ใช่ไหมครับ ในการเช็คนะครับ ซี พี ยู ต้องผ่านเกณฑ์นะครับ แต่นะครับแต่ Windows สิบเอ็ด สอง สี่ เอช สอง ครับ จะลงยากกว่าเดิมขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือเขาจะสกัดคอมเก่าครับ คอมเก่าจะถูกสกัดออกหมดเลยนะครับ ลงยากนะครับ Windows สิบเอ็ด รุ่น สอง สี่ เอช สอง นะครับ จะทำการเปลี่ยนไฟล์ระบบใหม่เลยนะครับ ก็คือไส้ในที่เราเคยลงใน Windows สิบเอ็ด รุ่น สอง สาม เอช สอง นะครับ จะถูกถอดออก แล้วก็เอาเอาไส้ใหม่มาใส่นะครับ ก็คือเหมือนกับการเปลี่ยนเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ เครื่องเก่าๆนี้นะครับจะลงได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้วิธีการที่ยากกว่าเดิมนะครับ ก็คือมันลงยากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ซี พี ยู นะครับถูกกำหนดนะครับ ถูกกำหนดว่าต้องมีคำสั่ง pop cnt นะครับ ถ้าไม่มี ซี พี ยู ไม่มีคำสั่ง pop cnt นะครับ จะไม่สามารถลงได้อีกต่อไปนะครับ ซึ่งเครื่องของเรารองรับหรือไม่รองรับ เดี๋ยวผมจะพาเช็คในลำดับต่อไปนะครับ แต่ก่อนนี่ขอให้แค่ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู รองรับนะครับ ก็คือ Gen แปด ขึ้นไปนะครับ ก็ลงได้ แต่เดี๋ยวนี้นี่นะครับ มีเพิ่มเงื่อนไขขึ้นมาหนึ่งข้อก็คือ ซี พี ยู ตัวนั้นต้องมีคำสั่ง pop cnt นะครับคำสั่งนี้เราไม่ต้องไปรันไม่ต้องอะไรนะครับ มันจะมีฝังมาใน ซี พี ยู อยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้า ซี พี ยู ของเรามันรุ่นใหม่ มันลงได้อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ลงได้ปกติ อัปเดตได้ปกตินะครับ แต่เครื่องเก่าๆนะครับ ซี พี ยู เก่าๆนะครับ มันจะไม่สามารถลงได้นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันลงได้หรือลงไม่ได้นะครับ เรื่อง ซี พี ยู อย่างเดียวนะครับ มาดูก่อนเลยนะครับ มาดูวิธีการนะครับ ผมจะใช้วิธีการใช้โปรแกรม ซี พี ยู Z ก็แล้วกันนะครับ ที่จริงมันมีหลายวิธีมากนะครับ ใช้ ซี พี ยู Z นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเอาโปรแกรมก่อนนะครับ ซี พี ยู Z นะครับ เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ พิมพ์ ซี พี ยู Z เข้าไปนะครับ ระวังดีๆนะครับ เดี๋ยวจะไปเจอเว็บไวรัสนะครับ เว็บของเขาคือ ซี พี ยู ไอ ดี นะครับนะนะ ซี พี ยู ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้โฆษณานะครับ ซี พี ยู Z นะครับ กดเข้าไปนะครับ ครั้งนะครับ แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมปกตินะครับ I accept นะครับ next นะครับ แล้วก็ next ไปนะครับ next ไปนะครับ ตัวนี้คือสร้างไว้ใน desktop นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ใน desktop ด้วยนะครับ next ไป แล้วก็ install นะครับ จากนั้นนะครับ view ตัวนี้ไม่ต้องเอาครับ ติ๊กออกนะครับ มันจะเปิดไฟล์ text ขึ้นมานะครับ finish นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ มาดูว่าเครื่องเรามันมี pop cnt หรือเปล่านะครับ มันมี pop cnt หรือเปล่า ให้ไปเปิดโปรแกรมที่เราลงเมื่อกี้นะครับ ซี พี ยู Z ตัวนี้ครับ คลิกขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา ให้เราดูรหัสโค้ดมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ใจร้อน ให้เราดูรหัสโค้ดตรงนี้ครับ instruction ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ช่วงนี้นะครับนี่นะ ถ้าของใครนะครับ ซี พี ยู Intel นะครับ ซี พี ยู Intel ต้องมีโค้ดตัวนี้ครับ pop cnt ที่เป็น เอส เอส อี สี่จุดสอง นะครับ เอส เอส อี สี่จุดสอง เห็นเห็นมาผมไหมครับ เอส เอส อี สี่จุดสอง นี่คือเครื่องที่มีรหัส ซี เอ็น ที นะครับ pop cnt นะครับ สามารถลงได้นะครับ ของผมนี่มันผ่านเกณฑ์อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าของใครใช้ ซี พี ยู ของ เอ เอ็ม ดี อยากรู้ว่ารองรับหรือเปล่านะครับ ตรง instruction ตัวนี้นะครับ จะเป็นรหัส เอส เอส อี ซี เอ นะครับ รหัสอยู่ตรงนี้นะ เอส เอส อี ซี เอ นะครับ ของ เอ เอ็ม ดี นะครับ รหัส เอส เอส อี ซี เอ นั่นคือรองรับนะครับ แต่ผมไม่มีเครื่อง เอ เอ็ม ดี ให้ให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นค่ายนี้นะครับ ของ เอ เอ็ม ดี ก็คือรหัส เอส เอส อี ซี เอ นะครับ ของ Intel เอส เอส อี สี่จุดสอง นะครับ นั่นคือรองรับนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างเครื่องที่ไม่รองรับมาให้ดูนะครับ ตัวนี้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็คือ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะนะครับ นี่รูปภาพเลยเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เก่าแล้วนะครับ มาดูนี่ครับ เดี๋ยวขยายให้ดู ตัวนี้คือเห็นไหมครับ มีไหมครับ ซี พี ยู Intel Pentium นะครับ เห็นไหมครับ เครื่องนี้นี่ไม่มี เอส เอส อี สี่จุดสอง เห็นไหมครับ ไม่มีแสดงว่าเครื่องนี้เนี่ยมันลงไม่ได้นะครับ ไม่รองรับ Windows สิบเอ็ด นะครับ ลงไม่ได้แน่นอนนะครับ ของใครไม่มีรหัสนะครับ เอส เอส อี สี่จุดสอง คือลงไม่ได้ ถ้าใครใช้ เอ เอ็ม ดี ถ้าไม่มีรหัส เอส เอส อี ซี เอ ก็คือลงไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ นั่นคือวิธีการดูนะครับ ส่วน ซี พี ยู Z ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่อยากลงมันมีอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ให้ทำการคลิกขวาที่ที่ที่อะไรเนี่ยที่ Start นะครับ แล้วก็เลือก System นะครับ คลิกขวาที่ Start ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก System นะครับ แล้วก็ก๊อปนะครับก๊อปรหัส ซี พี ยู พวกนี้ไปนะครับ ไปใส่ใน Google นะครับ Copy นะครับ Copy พวก ซี พี ยู นะครับ ตรง Processor นี้นะ ก๊อปไปให้หมดเลยนะครับ จากนั้นก็มาทำการวางลงไปนะครับ วางลงไป Enter นะครับ มันจะขึ้นบริษัท Intel เลยนะครับ เป็นเป็นเว็บของ Intel โดยตรงนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ มันจะเป็นรุ่นของเราเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับถ้าก๊อปรหัสนั้นมาวางมันจะเป็นรุ่นของเรานะครับ เมื่อก๊อปมาแล้วก็ดูที่เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ หรือว่า Advanced Technology นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ คลิกนะครับ เราจะเจอคำว่าส่วนขยายชุดคำสั่งนั่นคือ pop cnt นั่นเองนะครับ เห็นไหม เครื่องของผมนี่มี เอส เอส อี สี่จุดหนึ่ง แล้วก็มี เอส เอส อี สี่จุดสอง นะครับ ก็คือรองรับ Windows สิบเอ็ด แน่นอนนะครับ แต่ว่าของ เอ เอ็ม ดี ไม่มีนะครับ ไม่มีเว็บทางการแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องไปค้นหาลึกๆอีกทีหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้เล่น เอ เอ็ม ดี ผมไม่ได้เล่นค่าย เอ เอ็ม ดี ก็เลยไม่ไม่มีรายละเอียดตรงนั้นนะครับ นี่คือวิธีการดูแบบพื้นๆนะครับ แต่ ใช้ ซี พี ยู Z นี่จะง่ายกว่า แต่ว่าตอนโหลดโปรแกรมค่อนข้างจะเสี่ยงกับ กับไวรัสที่จะแถมมานะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ